สวัสดีครับ รับลูกเสร็จแล้ว ก็พาแฟนกับลูกมาซื้อ ขนมปังซะหน่อย อยากกินอยากกิน นี่ครับร้านนี้ครับ อันนี้ถ่ายอยู่ในรถนะครับ ชื่อร้านปังเว้ยเฮ้ย นี่เลยชิ้นละยี่สิบบาท ชิ้นละยี่สิบบาท อยู่สุขุมวิทเลยครับผม สุขุมวิทก่อนเลี้ยวซ้ายเข้าซอยเขาตะโล ร้านอยู่หน้าหมู่บ้านนี่เลยครับ หน้าหมู่บ้านสิริสาเก้า สิริสาเก้าครับ ชิ้นละยี่สิบบาท โอ้ มีหลายชิ้นมากครับ ร้านกว้างครับ มีอะไรอะนมสด สังขยาเผือก อะไรอะอะไรแดงๆอะถั่วแดงเออ ลูกเกดมัน มันม่วง โอ้ เยอะครับ ชิ้นละยี่สิบบาทเอง ปังเว้ยเฮ้ย ซื้อแล้วเฮ้ย นี่ร้านเปิดทุกวันครับ เจ็ดโมงถึงสามทุ่ม นี่เดินมาแล้วครับผมเดินมาแล้ว เอาแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ